สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอบางสะพาน เรามาพักอยู่ที่ Mark and Minnie นะครับติดกับริมชายทะเล นี่ก็บรรยากาศแนวบ้านพักนะเพื่อนๆเป็นบ้านพักเป็น สองชั้นก็มีนะสองหลัง แล้วก็เป็นล็อกๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ประมาณ 7-8 ล็อกเนาะแล้วก็เป็นหลังมันนี่หนึ่ง มันนี่สาม หลังนี้ บรรยากาศนะครับริมชายทะเลเลยนะฮะ นี่ก็ตรงไปชายทะเลนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ เราพักอยู่ด้านในนะฮะ ร้าน ลับ ริมเล นะครับร้านลับริมเล เราก็พักอยู่โซนนู้นนะฮะก็เป็นเจ้าของเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูบรรยากาศห้องนะ มีดาดฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็มุมด้านข้างนะฮะ ภายในรีสอร์ท ที่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ อีกมุมหนึ่งนะฮะ มินนี่ Mark Minnie นะครับนี่คือโซนห้องน้ำ นั่งกินกาแฟ บรรยากาศโอเค นะ เจ้าของเดียวกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเรา นี่ทะลุออกไป โอ้ ต้นไม้นี้นะครับมีรากห้อยมาด้วย อ่ะโอ้ นี่ก็จะเป็นภายในห้องนะครับเพื่อนๆภายในห้อง บรรยากาศ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ บานกระจกใหญ่นะฮะ บานกระจกด้านข้าง มีโซฟานั่งดูทีวี นะฮะ นี่ก็จะเป็นเตียงนะครับป๋าจอร์นี่นอนแล้ว นะฮะ มีโซนห้องน้ำ ครับโซนห้องน้ำ บรรยากาศโอเคนะครับ โซนห้องน้ำ มุมแอร์มี เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูโซนดาดฟ้าหน่อยเนาะ มุมดาดฟ้า โอเคนะครับเพื่อนๆที่ก็มุมดาดฟ้าของห้องพัก นั่งจิบเบียร์ ข้างบนได้เลยนี่ห้องนู้นนะครับเชื่อม แบ่งล็อกไว้ ทะเลครับเพื่อนๆทะเล มุมนู้นก็เป็น มุม หลบริมเลนะร้านหลบริมเลฮะ บรรยากาศโอเคเพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลฝั่งอ่าวไทยนะประจวบคีรีขันธ์ เราอยู่อำเภอบางสะพาน ฝั่งนี้ก็เรียกว่าบางสะพานใหญ่นะครับ นี่ก็บรรยากาศของ Mark&Minnie ว้าว นี่ก็เป็นบ้านของ ชาวบ้านนะฮะต้นมะพร้าวโลโก้ โอ้โห บรรยากาศโอเคนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับมาพักที่ Mark&Minnie อำเภอบางสะพานนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับครับนี่บรรยากาศของห้อง ไม่เกินพันนะฮะ walk in เรามาวัน อังคารเนาะก็อยู่ที่800นะฮะน้องก็บอกแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะขึ้นเป็นพัน โอเคนะฮะสอบถามดูนะฮะ Mark&Minnie เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ ไปดูริมชายทะเลนะครับมีบรรยากาศ กระถางต้นไม้ สวน หญ้าสนามหญ้า นี่ก็เลาะ ไปที่ริมทะเล บรรยากาศ นะครับ น่ามาพักนะวันหยุดเทศกาลพวกนี้ครอบครัว มาเล่นทะเลเล่นน้ำทะเล นี่บรรยากาศนะครับ นั่งจิบกาแฟ บรรยากาศ ดีมากเลยเมื่อกี้เราเห็นชาวบ้านเขา ลงไป ถืออุปกรณ์ไปนี่ไง เรือ นี่ก็เป็นแนวโซนของชาวบ้านก็นะ นี่ น้ำลงเพื่อนๆมีโขดหินด้วย มีโขดหินด้วยชาวบ้านทำอะไรไม่รู้เนี่ยดักปลาเนี่ย เป็นโค้งเลยนะ เดินชมบรรยากาศหน่อยเพื่อนๆว้าว น้ำลงน้ำลง น้ำลง นี่เรือหาปลา เป็นเรือ พลาสติกเนาะ โอ้ บรรยากาศ น้ำลงน้ำลง น้ำลง น้ำลง บรรยากาศ ตกปลาอะไรพี่ เหรอเฮ้ยปลาตกปลาทราย อยากรู้ว่าพี่เขาจะลงไปเหวี่ยงเบ็ดยังไงเนี่ย
ถ้าอยากได้ปลาใหญ่ก็เดินลุยน้ำเข้าไปค่ะ แต่พอดีหนูตกชายฝั่ง
ใช้เหยื่ออะไรพี่ใช้เหยื่อ
นี่จะลองหัวใจค่ะปกติใช้
อ๋อเขาใช้ผงปลอมเนาะ ตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะปลาทรายเนี่ย
ตัวประมาณ2 นิ้วใหญ่สุดนะคะ
2 นิ้วใหญ่สุดโอ้ นี่ พี่เขา เป็นกีฬาชนิดหนึ่งด้วยนะก็ลงไปตกปลาทรายปลาทราย อ๋อ ยืนริมทะเลแล้วก็เหวี่ยงไปนี่นะ อ๋อพี่ก็ยืนริมนะครับแล้วเหวี่ยงลงไปเลยนะ นี่กิจกรรมตกปลาทรายนะครับ ริมทะเล นะครับอำเภอบางสะพาน พี่ๆก็2 คน เขาเหวี่ยง เบ็ดไปนะครับเหวี่ยงเบ็ดไปนะ เอ้าติดมาแล้ว
กินเลยมัน
เฮ้ย ติดเลยอ่ะหุย ไอ้ยา
จริงๆค่ะมันไม่ใช่ปลา
ไอ้ยาเอาปูนี่ปูอะไรพี่เนี่ย
ไม่น่าใจค่ะหนูไม่แน่ใจ ไม่มันหลุดออกไปแล้วจมไอ้นี่เลย
เหรอโอ
นี่
้
ชายเลยอะ จัง
เฮ้ย ปลาทรายนี่ก็นี่แหละนะโอเคโอเคโอเค
นะคะ
อ่ะพี่ก็ลากเบ็ดมาแล้ว โอเคหามุม
เหยื่อหมดละ
เหยื่อหมดเอาเดี๋ยวจะไปดูเหยื่อใส่เหยื่อแบบไหน นี่อ๋อก็ตัด นิดเดียวเองนะพี่
ใช่ค่ะ
เกี่ยวนิดเดียวเอง
ใช่ปกติจะใช้กุ้งกันแต่ครั้นี้กุ้งมันเกี่ยวแล้วมันเขาจะหลุดนะคะ
อืม ใช่ใช่อันนี้ก็คือ
ก็เลยลองหัวใจไก่
หัวใจไก่เกี่ยว
ค่ะ
เอ้านี่ไงมันยังไม่ตายปูเนี่ยนี่ปู ปูอะไรเพื่อนๆ เยอะแยะเลย เยอะเลยนี่ ใครอยากได้ปูมาเลยนะครับเยอะเลย